สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้ค่ะอยู่กับเราสองคนค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับในละครสาวใช้ดิลิเวอรีนะครับได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วครับบรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ
เช้านี้วีวีรภาพและกีต้าร์ ศิริพิชญ์จากค่ายมากกว่าฝันได้ฤกษ์งามยามดี จัดพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่สาวใช้ดิลิเวอรีมาพร้อมนักแสดงแบบครบทีมค่ะนำโดยเมฆจุติประกบแพรวเชมวีต้องสมิทพงษ์คู่กับเบนชนกนันท์ทศรวิชาไอซ์ณัฐสาและทีมนักแสดงรุ่นใหญ่สายฮาอีกหลายคน ซึ่งเรื่องนี้เปิดกล้องถ่ายทำไปบ้างแล้ว แต่ละคนบอกเลยว่าบรรยากาศในกองถ่ายสนุกสนานโดยเฉพาะสาวๆดูเหมือนจะได้รับการ spoil เป็นพิเศษค่ะ
เรียกว่าเป็นความวุ่นวายที่รวมกันและลงตัว ทุกอย่างก็เลยออกมาดี
เราคิดไปเองเปล่าคำว่าลงตัว
ไม่มันก็ลงตัวอยู่นะ <laughs> อาจจะล้นไปบ้าง
บรรยากาศทำงานในกองก็สนุกค่ะไม่เครียด
แถมกองเนี้ยเขา spoil สาวๆด้วยเบนอย่าลืมเรื่องนี้
ใช่
เขาแบบ
สาวเลยล่ะ
ตามใจสุด
เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องบอกว่าแบ่งช่างหน้าช่างผมจะดูแลพวกเราผู้ชาย
อ๋อเราจะมีเสียงวอลมาตลอดว่าแพลวสวยมาก วันนี้เบนดูหน้าตาสดใสนะ เขาจะฉีดยากันเก่งมากค่ะกองนี้
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ละครเรื่องสาวใช้ Delivery ครับ ทุกคนทำกันอย่างเต็มที่รับรองว่าออกมาสนุกครบรสแน่นอนครับ ต้องรอชมเลยครับผม
ละครสาวใช้ดิลิเวอรีเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของนางเอกที่ต้องเจอกับบททดสอบจากแม่ ว่าเหมาะสมที่จะได้ตำแหน่งผู้บริหารหรือเปล่า ซึ่งต้องไปรับบทเป็นสาวใช้ทำให้เจอกับพระเอกที่เคยเป็นรักแรก เรื่องราววุ่นๆเลยเกิดขึ้นค่ะ เรื่องนี้วีลงสนามกำกับเองเป็นเรื่องที่สามแล้ว คุณผู้ชมรอพิสูจน์ฝีมือกันได้เลยค่ะ
เปิดกล้องบวงสรวงแล้วเป็นไงคะคุณวีรภาพ
สี่เก้าเจ็ดครับ วันนี้นะเฮ้ยแล้วคุณอย่าชี้นำผมพูดเฉย
ค่ะเรื่องนี้ก็ได้คุณวีรภาพเป็นผู้กำกับนะคะเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เป็นผู้ผู้กำกับด้วยนะคะก็กำกับมาสี่ห้าเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้างคะนักแสดง
กับเรื่องที่สามเองครับผม
ให้เครดิตให้เครดิตให้เครดิตให้ดูแบบมากประสบการณ์ไงคุณ
บริษัทเดียวกันหรือเปล่าครับยังไงครับเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกครับดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆนักแสดงนะครับเรื่องนี้ละครชื่อเรื่องสาวใช้ดิลิเวอรีนะครับ main main ก็คือนี่ นางเอกตัว lead ของเราก็เป็นเรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับว่าเขาต้องปลอมตัวจากแบบว่าว่าที่ประธานบริษัทมาเป็นสาวใช้ แค่นี้ก็เดี๋ยวไปรอติดตามดูครับว่าเป็นยังไง
ก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้ไว้ละกันนะคะรับรองว่าครบรสอย่างแน่นอนนะคะสไตล์มากกว่าฝัน
รอติดตามความเคลื่อนไหวในทุกช่วงข่าวบันเทิงช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.